โอ้โห
หนักมาก
อันใหญ่กว่าแขนปูเป้อะ
ฮะแล้วคือเราต้อง
คือเราต้องเป็น
<laughs> แต่งเป็นพระเอก
หนูต้องเป็นพี่แบงค์อาทิตย์
นี่ต้องเป็นคุณอันนี้ต้องเป็นคุณอัมพลนายอัมพลเหรอเนี่ย
อาวุธค่ะ
อย่างนี้หรือเปล่า
คทาสิงห์คทาสิงห์ค่ะต้องแฟนซีต้องจัดเต็มเปิดเลยนะ1 2 3ปุ้ง
สองสาม
สวัสดีค่ะปูเป้เกศรินนะคะวันนี้นะคะปูเป้มากับ Mission 7 ค่ะ แต่เขาบอกว่า Mission 7 เนี่ยไม่ธรรมดานะคะเพราะเขามี ภารกิจมาให้เราทำด้วยค่ะแต่วันนี้นะคะปูเป้ไม่ได้มาทำภารกิจคนเดียวนะคะทุกคนปูเป้มากับพี่การ์ตูนจากเผาขนค่ะแต่พี่การ์ตูนเนี่ยน่าจะไม่รู้นะคะว่าเราจะต้องทำภารกิจในวันนี้นะคะเขามารอปูเป้อยู่แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดดูภารกิจพร้อมกับพี่การ์ตูนกันดีกว่าค่ะไปค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะปูเป้มารอพี่การ์ตูนอยู่แถวนี้นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าพี่การ์ตูนอยู่ไหนนะคะ
ทำอะไรอ่ะฮะดูมีพิรุธดูมีพิรุธ
กับ กำลังบอกว่ารอพี่การ์ตูนอยู่ใช่
อ๋อดูแบบ
ใช่ค่ะนี่นะคะจริงๆแล้วอ่ะปูเป้มีภารกิจมาให้พี่การ์ตูนทำวันนี้ค่ะ
จริงปะเนี่ย
ใช่ภารกิจของพี่เป้
พี่การ์ตูนก็มีภารกิจอ้าวเรามีสองภารกิจ
อ๋อเหรอนี่
หนึ่งมา
ของปูเป้
แน่
แต่ว่า
แต่ว่า
เปิดของปูเป้ก่อนดีกว่า
โอเคเดี๋ยวนะตื่นเต้นอะข้างในจะคืออะไร
ใช่แต่ว่าเหมือนเขาแกล้งเราว่าให้เราทำเยอะเกินไปหรือเปล่า Mission 7 น่ะ
ตื่นเต้นนะเนี่ยทำไมมันดูยาวๆไงแปลกๆนะ
เอ๊ะ สาวๆจะต้องสลับร่างตัวละครกันพี่การ์ตูนแต่งตัวเป็นบัวสวรรค์ในชุดสมัยกองไตโบราณ
บัวสวรรค์ อ๋อ
ส่วนปูเป้แต่งตัวเป็นอลิสค่ะในชุดตำรวจหญิงนะคะนี
ตายแล้ว วันนี้เราจะมาส่ลับร่างกันนะคะไป
แม่หญิงจะเป็นแม่หญิงเอ้ยเดี๋ยวก่อนเราไปทำภารกิจกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาเปิดอันนี้
จริงเหรออันนี้ค่อยก่อนใช่ปะ
ใช่เราจะยังไม่รู้
โอเค
mission นี้เพราะว่า
งั้นเราก็ต้องลุ้นอันนี้ก่อนลุ้นต่อไปว่าภารกิจนี้คืออะไร
ใช่เราต้องทำภารกิจหนึ่งให้จบก่อนแล้วเราค่อยมาลุ้นภารกิจนี้ว่าเราจะได้ทำอะไรต่อไปเพราะว่า Mission 7 เขาไม่ให้เราแบบว่าเหนื่อยน้อยเหนื่อยน้อยแน่นอน
โอ้ ตื่นเต้นจัง ทำได้ไหมปูเป้ก็ยากอยู่นะ
ระดับพี่การ์ตูนต้องได้สิ
โอ้โห
แหนจากการบู๊ยิงแบบว่า มาแตงนะ
เราก็ต้องเป็นแบบคนเรียบร้อยป่ะ
ใช่ต้องเป็นคนเรียบร้อยค่ะ
โหขัดกับบุคลิกจังเลยอะ <laughs> มางั้นเราไปทำภารกิจกันดีกว่า
โอเคค่ะนานๆจะได้ใส่ชุดตำรวจทั้งทีไป
ไป จัดเต็มจัดหนักมากกับอุปกรณ์ต่างๆ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ยเหมือนชุดรอดอเลยนะแต่ว่าไม่ใช่ค่ะ
อันนี้คือชุดของหน่วยคอมมานโดนะคะเนี่ยคือชุดอ่ะจะแบบหนักมากอุปกรณ์อะไรต่างๆแน่นมาก
คอมมานโด ไม่ต้องอะไรมากทุกคนมีปืนด้วยค่ะแต่ว่าเซนเซอร์นะ
นี่คือการปล้น
เซนเซอร์นะมันคือของโหดร้ายนะคะของจริงไหม
ไม่น่าจะจริงนะ ของปลอม
อ๋อของปลอม
มายิงเลย
เป็น prop นะวันนี้
เป็น prop แต่นี่คือถอดเหล็กออกไปแล้วมั้งเหมือนแบบ feel เสื้อเกราะข้างนอกใส่จากเสื้ออีกที
อัน นี้คืออะไรคะชุดเกราะ อ๋ออันนี้ก็คือใส่แล้วโอ้โห
หนักมาก
อันใหญ่กว่าแขนปูเป้อะอุ้ยนี่ชอบอันนี้มาก โซ่แทรกกุญแจมือโซ่แทรกกุญแจมือ
โซ่แทรกกุญแจมือก็มาจ้า
กุญแจมืออย่างเดียวนี่แต่ว่าห้ามมาใส่จริงนะเดี๋ยวมันเอาไม่ออก
เดี๋ยวออกไม่ออกเดี๋ยวออกไม่ออกเก็บดีกว่า
ใช่ ออกไม่ออก
เก็บดีกว่า
โอเค
เก็บยังไงนะ
เก็บก็ไม่ถูก
เก็บยังไง หน่วยคอมมานโดจริงปะเนี่ย ใช่แล้วนี่ก็มีหมวกก็คือ
โอ้โห
ใส่ชุดนี้ก็คือไม่ดำนะเพราะว่ามันปิดหมดทั้งแขนขาใช่
มันคุมหมดแต่ว่าเป็นลมแทนเป็นลมแทน
ลมแดดว่าอาจจะไม่ออกชุดนี้นี่คือปูเป้จะสามารถกินข้าวได้ไหมคะ
กินได้ค่ะแต่ว่าต้องถ่ายเสร็จก่อนแล้วถึงจะกินได้อันนี้คือเป็นผ้าสบายนะคะเป็นผ้าสบายเอาไว้คลุมเฉยๆเวลาแบบว่าออกจากบ้านจากเรือนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือต้องเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย
ห้ามผู้บ่าวเห็นผิวเยอะใช
ห้าม เป็นคนแบ่บรักนวลสงวนตัวอ๋อ
ใช่ค่ะส่วนนี้เป็นผ้าแถบนะคะก็คือเหมือนเกาะอกนั่นแหละอาวุธค่ะ
อย่างนี้หรือเปล่า
คาถาสิงห์คาถาสิงห์ค่ะอันนี้
กระทาสิง
ใช่ค่ะแล้วนี่ก็เป็นกระโปรงเข็มขัด แล้วก็ต่างหูสร้อยใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นชุดนี้ใส่ตอนเมื่อถ่าย
อ c เซสซอรี่ต่างๆ
part อดีตค่ะก็คือเมื่อ800ปีที่แล้ว
อ๋
ก็จะเป็นการแบบว่าเป็นสมัยนั้นก็จะเป็นแม่หญิงบัวสวรรค์เป็นลูกของคุณพ่อตั๊กค่ะ
อ อุ๊ยอลิสก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อแบบ800 ปีที่แล้ว
ใช่แล้วคุณจะได้เจอผู้ชายแบบที่ล่ำซำที่ล่ำซำ
เจอผู้ชายเจอผู้ชายโอ้โห
ไม่ก็คือนักรบนักรบจะเจออ่ะพี่แบงค์อาทิตย์เขาเล่นเป็นท่านชัยยะคือแม่ทัพพร้อม
อ๋อ อ๋อ อืม มา เรามาจะสลับร่างกันแล้ว
โอเคค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเสียงกระดิ่งนี้คืออะไร
เสียงนี้มันดูตื่นเต้นตื่นเต้นไงก็ไม่รู้
เสียงกระดิ่งนี้คืออะไรคะ
เสียงนี้คือ Mission Special นะคะทุกคน
ฮะ
Mission Special อะไรอีก
มีอีกเหรอ
Mission Special นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีของเข้าไปให้ แล้วก็จะมีการให้แต่งตัวเป็นพระเอก
แต่งตัวเป็นพระเอกของเรื่องเรื่องนั้นด้วย
ฮะแล้วคือเราต้อง
คือเราต้องเป็น
เราต้องแต่งเป็นพระเอก
ใช่
ใช่คือเราเป็นนางเอกแต่ว่าเราต้องเป็นพระเอกให้นางเอกด้วย
เราต้องเป็นทั้งพระเอกแล้วก็นางเอก
ใช่โอ้โห ต้องเป็นใคร
พระเอกคือเข้มเหรอ
โอ้โหชุดที่คุณเคยหนูต้องเป็นพี่แบงค์อาทิตย์
นี่ต้องเป็นคุณอันนี้ต้องเป็นคุณอัมพลนายอัมพลเหรอเนี่ย
โอเคค่ะเอาสรุปแล้วทุกคน
มา
mission นี้นะคะมีของแถมนะคะ
เดี๋ยวการ์ตูนเนี่ยจะเป็นบัวสวรรค์ก่อน
ส่วนปูเป้นะคะก็จะเป็นพี่แบงค์อาทิตย์สุดหล่อค่ะ
แสงอาทิตย์ ซึ่งเราจะเป็นนางเอกนี่จะเป็นพระเอก
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะสลับเป็นพระเอกและนางเอกให้กันและกันเองเฮ้ยไม่ใช่อะไรนะหายใจไม่ทันนะแม่
โอเค
เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันดีกว่าค่ะทุกคนไป
บัวสวรรค์กำลังเดินในสวนดอกไม้กับท่านชัยยะท่าทางบัวสวรรค์ดูหลงไหลมาก หลงไหล
ลงไหลดอกไม้อะค่ะโอ้เหยียบค่ะเหยียบค่ะ ขอบน้ำใจท่านมากท่านชัยยะที่ได้ช่วยเราเอาไว้นี่คือของกำนันที่เราจะมอบให้กับท่านเอาไปสิรับไปเถอะข้าจะได้มีความสุขชั่วชีวิต
ข้าไม่อยากได้อะไรจากท่านทั้งนั้นเอ้ยจากเจ้าจากแม่นางทั้งนั้น
จาก อ๋อ รับไปเถอะท่าน
แม่นาง
ท่านกลัวหม่อมฉันเหรอเพคะ ท่านเดินหนีขอบคุณท่านมากนะ
โอ้ย
ค่ะ
แสดงกันไปแล้วก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบกับ ท่านชัยยะแล้วก็บัวสวรรค์นะคะ
ทุกคนน่าจะขัดใจกับบัวสวรรค์นิดหน่อย <laughs> ถามความรู้สึกของพี่การ์ตูนที่ได้ใส่ชุดของหนูหน่อย
พอได้ใส่ก็รู้สึกว่าสวมแบบว่าบทบาทของเจ้าหญิงซึ่งมันก็ไม่ค่อยใช่ตัวเองไม่ค่อยใช่ตัวเองเท่าไหร่
ชอบไหมแต่ดูชอบนะ
ชอบค่ะชอบมันดูแบบว่า
แต่ดูชอบเขาแบบเล่นผ้าแบบพลุ้งพลิ้งพลุ้งพลิ้งตลอดอยู่เลยอันนี้ปูเป้ก็ได้ใส่ชุดท่านชัยยะนะคะบอกเลยว่าสบายมากอารมณ์เสื้อกระแหล่งคอกระเช้าเลยอะไรอย่างนั้นเลยสบายเลยเบาๆเลยค่ะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งพี่แบงค์ตัวใหญ่กว่าปูเป้ด้วยโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวคุยเกี่ยว
ดูสวย เออ อืม งั้น โอเค เออ สบายชิลๆเลย อืม ไปนั่งคุยโอเค จะได้ พูดถึงกับเรื่องคทาสิงห์
ใช่ค่ะโอเคค่ะไปเลย
เมาส์กันดีกว่าว่าพี่แบงค์เนี่ยเป็นยังไงบ้างช่วยเผาช่วยเมาส์พี่แบงค์หน่อยอ่ะ
ให้เผาพี่แบงค์อีกแล้วคือปูเป้ทำงานกับพี่แบงค์เรื่องแรกพี่แบงค์อ่ะเป็นคนที่แบบเข้าถึงง่ายมากๆนะเขารู้ว่าแบบปูเป้ทำงานกับเขาอ่ะเขาก็มาทักก่อนเลยว่าแบบน้องเดี๋ยวเราได้เล่นละครด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาอ่ะชอบแกล้งมากไม่รู้เป็นอะไรไม่ใช่แค่ปูเป้นะทุกคนเลยใครที่อยู่ใกล้เขาแหละเขาก็จะคิดหาเรื่องมาแล้วก็ประมาณนี้ค่ะคือพี่แบงค์ก็นิสัยอัธยาศัยดีเพราะว่าเป็นคนพูดเก่ง
อืม อืมอืมอืม เออ อืม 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 คทาสิงห์นี่มีความสำคัญยังไงบ้างในละครเรื่องนี้
คทาสิงห์นะคะก็เป็นสัตราวุธนะคะที่มีพลังอำนาจมากๆใครที่ได้ครอบครองก็คือเสกฟ้าเสกฝนเสกทรายได้อะคือแบบว่า
อ๋อเสกได้หมดเลย
เสกให้คนเป็นหรือคนตายก็ได้สิ่งสำคัญเลยคนที่จะได้ครอบครองคือคนดีมีคุณธรรมเท่านั้น
อือหือ
ถ้าไปตกอยู่ในมือคนที่ไม่ดีความวิบัติก็จะเกิดขึ้น
อือหือ
คทาสิงห์เนี่ยแหละคือตัวสำคัญของเรื่องนี้ที่ทุกคนอยากจะครอบครองแต่ว่าใครที่จะได้ครอบครองนะคะอันนี้ก็ต้องมารอรุ้นกันรอดูกัน
มารอลุ้นกันบรรยากาศในกองเป็นยังไงกันบ้างสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันแค่ไหน
ด้วยการที่เราต้องออกไปถ่ายทำที่ต่างจังหวัดค่อนข้างบ่อยเนี่ย
อืม
มันก็เลยทำให้เราแบบสนิทสนมกันมากขึ้นอย่างเวลาพักกองเวลากลางวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีอะไรคุยกันอย่างคุณพ่อตากอะไรเงี้ยก็จะมีเรื่องเล่าให้เด็กๆฟังแล้วก็สอนเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะส่วน
อื ม อืมก็คือสนุกเฮฮา
ใช่ส่วนเด็กๆกันเองก็คือแกล้งกันเองนั่นแหละก็จะมีหัวโจกมีพี่แบงค์พี่แชปเนี่ย
เออ อยากให้ปูเป้รีวิวเรื่องคทาสิงห์15 วินาทีให้การ์ตูนอยากไปดูละครเรื่องนี้5 4 3 2ปุ๊บ
สำหรับคทาสิงห์นะคะพลาดไม่ได้มุมภาพสวยบูแน่นระเบิดปึงปังแล้วก็กระสุนเอฟเฟกต์จัดเต็มค่ะห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะทุกจันทร์อังคารค่ะ
หมดเวลาเก่งมากเลยอ่ะ
อยากดูไหมอยากดูไหม
อยากดูโหโอเคทุกวันจันทร์อังคารเวลา
ค่ะ
สองทุ่มครึ่ง นะคะ
เราก็พูดคุยถึงเรื่องคทาสิงห์กันไปหอมปากหอมคอแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งภารกิจเรายังไม่จบเดี๋ยวปูเป้ไปเป็นอลิสก่อนนะคะ
เรื่องคทาสิงห์ จบโอเค โอเค ไป ไปเดี๋ยวการ์ตูนเป็นอัมพลก่อนนะคะไป
ไปค่ะ อลิส ใครเนี่ย
ผมไง
อ๋ออัมพล โถตกใจหมดเลย
เฮ้ย
อะไรยิงมันยิงมัน ตายตายตาย คุณห้ามขำฉันอัมพล
อลิสเป็นยังไงบ้างครับใส่ชุดนี้
สบายดีหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกนิดหน่อย คาร์บอนไดออกไซด์มันเข้ามาเยอะเหลือเกิน
พูดว่าอะไรนะ พูดว่าอะไรนะ
หายใจไม่ค่อยออก
รู้สึกฮึกเหิมเฮ้ย
อัมพลนู่นนู่น อลิสอันนี้เป็นท่าประจำของอัมพลเวลาช่วยอลิสยิงเหรอคะ
เราจะมีแบบว่าอลิสแบบว่าไงนี่ว่าเอ็นออกมาอึ๊บเอ็นออกมาอึ๊บแน
แล้วก็ยิงเฮ้ยปังเฮ้ยปังเฮ้ยเฮ้ย
่ เผาขน
ตุ้มตุ้มตุ้มขอเอฟเฟกต์ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้ม
ระเบิดขอระเบิดขอที่ข้างหลังเลยบอมบอม
วันนี้เป็นอัมพลนะคะ
วันนี้เป็นอัมพลค่ะชุดก็คือชุดของท่านชัยยะคิดว่า oversize แล้วใช่ปะอัมพล oversize กว่า โอ้
สงสารพี่ชายเรา180กว่า
ใช่มันก็เลยจะต้องแบบนี้แหละมันใส่ยากเนอะ
ใส่ ยากแล้วก็อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะแล้วก็คือเพราะว่าครั้งแรก
อุปกรณ์เยอะ แต่ว่าใส่แล้วเท่มากเลยนะ
ที่ได้ใส่ค่ะ
เท่
เหมือนชุดหมีอ่ะ
เท่
เดินมาเป็นอันนี้เลยอ่ะพี่การ์ตูนต้องใส่ชุดนี้วิ่งตามได้ปะ
ใช่ ใช่ใส่ชุดนี้วิ่งใส่ชุดนี้ยิงที่ข้ามรถ
หายใจไม่ออกเทนเลยค่ะจริงๆบอกเลยก่อนที่เราจะไปคุยกันเกี่ยวกับเผาขนนะคะเราขอถ่ายรูปเท่ๆก่อนว่าวันนี้นะเราแต่งตัวเหมือนแค่ไหน
อืม นะ ได้
กลับมาคุยกันที่เรื่องละครเผาขนกันนะคะ
เผาข น
อันนี้หลายๆคนอยากรู้มากรวมถึงปูเป้ก็อยากรู้ด้วยนักแสดงในกองเผาขนเขาทำอะไรกันบ้างคะในกอง
คือจริงๆเนี่ยกองละครเผาขนเนี่ยนักแสดงเยอะมากเยอะมากก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ชายฉกรรจ์ผู้ชาย
หายจากการแล้วใคร
ใช่จะมีผู้ชายจะเยอะเขาก็จะมาตั้งวงร้องเพลงกันมีแต่ละคนเขาจะมีกีตาร์มาอย่างเงี้ยเขาจะร้องเพลงผู้หญิงก็จะนั่งอยู่ขอบวงอะไรเงี้ย
หรอ อ๋อ อันนี้รวมถึงคุณเข้มด้วยหรือเปล่าคะ
โอ้คุณเข้มนี่ไม่พลาดค่ะคุณเข้มนี่ตลอดทุกวงมีคณะตลกอะไรอย่างเงี้ยสีเหลือง
อ๋อปกติ
yellow มะม่วง
Yellow Mango
มีด
อีโต้
ครับ
อยากจะให้พี่การ์ตูนเมาพี่เข้มให้ฟังหน่อยอยากรู้เหมือนกั้นว่าแบบ
โอ เมาเข้ม
พระเอกเขาทำอะไรไว้บ้าง
เมาเข้มวันนี้ก็คงเมาไม่หมดมั้งเนี่ย <laughs> ชอบแกล้งเหมือนแบบ entertain คนในกองอะไรอย่างเงี้ย
พูดเก่งไหมพูดเก่งไหม
พูดเก่งโอ้โหเสียงนี่เขามาก่อนเลย เนี่ยคือรู้
ตัวอยู่ไหนไม่รู้ตัว
ใช่คือฉายาเขาคือตัวอยู่ไหนไม่รู้แต่เสียงคือมาก่อนเอาละเสียงมาแล้วเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งตัวเดินตามมาเขาจะชอบแกล้งทุกคนที่อยู่รอบตัวเขาแกล้งหมดชอบไปดึงกางเกงของช่างกล้องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า
ตากล้องอ๋อแกล้งอ่ะ
แกล้งชอบหยอกเขา
โอ้โหแสบมากเป็นพระเอกที่แสบมากอันนี้ปูเป้ยังไม่เคยรู้นะ
ใช่ คือแบบ energy เขาเยอะมากวิ่งรอบกองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แบตไม่หมดสักทีปูเป้ให้เวลาพี่ตูน15
ไม่หมด
วิ
โอเค
present เผาขนให้ปูเป้อยากดูหน่อยปูเป้ให้เวลาพี่
ไม่ได้เตรียมเลยนะไม่ได้เตรียมเลยเนี่ยโอเค
ไม่เตรียมเลย5 4 3 2 action
โอเคเผาขน เนี่ยเป็นการบู๊ในเมืองที่ไม่ได้มีแค่บู๊อย่างเดียวมีโรแมนติกน่ารักของพระนางกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้ง comedy อะไรต่างๆยิงกันสนั่น สนุกมากครบรสในเผาขนแน่นอนค่ะติดตามด้วยค่ะเผาขนค่ะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง7 HD ค่ะ
Mission ของเรายังไม่จบเท่านี้ ประเด็นก็คือเรายังไม่รู้ไงว่า mission ต่อไปเราจะต้องทำอะไร เดี๋ยวปูเป้ไปจัดการก่อน
อือหือ
นี่เป็นทั้งพระเอกเป็นทั้งนางเอกสลับกันแล้วด้วย
นางเอก
รอบนี้เขาจะเอาอะไรมาอีกไหนพี่การ์ตูนประกาศเลยค่ะ
แถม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  mission ของเราก็คือให้สองสาวแต่งหน้าในลุคแฟนตาซีโดยจำลองสถานการณ์ว่าวันนี้มีนัดไปปาร์ตี้ถ้าไม่ปังเข้างานไม่ได้เข้างานไม่ได้
โอ้ยเขาเน้นว่าถ้าไม่ปังเข้างานไม่ได้เพราะฉะนั้นแต่งธรรมดาก็ไม่ได้
โอ้โห เข้างานไม่ได้ โหเราต้องแต่งแบบแฟนตาซีด้วยนะแฟนตาซีด้วย
แฟนตาซีเน้นว่าแฟนตาซีแต่เราจะเป็นแฟนตาซีแบบไหนเดี๋ยวขอตัวไปเตรียมตัวไปปาร์ตี้ก่อนค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็เตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยค่ะนี่
ใช่ พร้อมมาก
เดี๋ยวเราจะมาแต่งธีมแฟนซีกันนะคะวันนี้พี่ตูนจะแต่งยังไงคะ
ธีมที่เลือกก็คือ glitter แบบแน่นๆแล้วก็สีสันแบบ
นะ
colorful สุด
ของปูเป้ก็แต่งเป็นธีมผีเสื้อค่ะผีเสื้อราตร
นะผีเสื้อราตีรี
มาค่ะเดี๋ยวเรากันเลยนะคะโอ้โหล้าลานลายตาไปหมดเลยล้าลานลายตาไปหมดเลยเดี๋ยวนะขอ
โอเค โอเค
เป็นคำพูดแบบว่าสมัยกองไตโบราณค่ะ
อ๋อแล้ว
ปกติไม่ได้แต่งเลยธีมแบบนี้ส่วนใหญ่จะแต่งพี่การ์ตูนแต่งแบบไหนคะโดยปกติ
ปกติคือจะเป็นลุคแบบชิลๆแบบว่า everyday look เลยอ่ะ
อ๋อ everyday look เหมือนกั่นปูเป้ก็คือ
ใช ให้แบบง่ายๆออกไปแบบมีคิ้วมีปาก
ถ้าไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านก็ไม่แต่งหน้าค่ะแต่ว่าถ้าจำเป็นต้องออกจากบ้านก็จะแต่งแบบเบาๆใช่ค่ะแต่วันนี้เขาไม่ให้เรานิดไงต้องแฟนซีต้องจัดเต็ม
นิดนึงอะเนาะนิดนึง ถ้าไม่ปังเข้างานไม่ได้
โอ้ย
โอ้โห จะรอดหรือเปล่านะวันนี้ จะปังหรือจะพังจะปังหรือจะพัง
คือทุกคนคะเมื่อกี้เราแต่งตัวทิปไปแล้วนะรอบนี้เราก็จะเป็นแต่งหน้าไปเที่ยวทิป
แต่งหน้าเที่ยวทิพย์
เนาะแต่งหน้าไปเที่ยวทิปตอนนี้เราก็ลงแบบเบื้องต้นเราก็ลงรองพื้นกันมาหมดแล้วแหละ
อันนี้คือเราก็จะเติมลงไปให้หนักๆ
ของปูเป้มันต้องวาดปูเป้ขอตาใหม่ก่อนนะคะเหมือนเราซ้อมกันแบบว่าเป็น
แต่งไปพูดไปมันก็
beauty blogger กันปะ
ใช่เราก็ต้องแบบว่าสวมวิญญาณ beauty blogger แบบว่าสอนแต่งหน้า
ถ้าโควิดปิดนานกว่านี้ก็จะเป็น beauty blogger แล้วนะ
อุ๊ยแค่ตรงนี้ก็สวยแล้วนะเนี่ย ลุควันนี้นะคะจะเน้นตาหลายๆสีจะมีสีเหลืองสีฟ้าสีชมพูแล้วก็จะกรีดอายไลเนอร์เส้นใหญ่ๆหน่อยแล้วก็จะมี glitter แปะเต็มทั่วหน้าไปหมด
พู่กันที่ดีที่สุดก็คือนิ้วนะคะ อันนี้คนอื่นสอนมาอีกทีนะปูเป้ไม่ได้สอนนะคะฟังเขามาอีกทีหนึ่งเหมือนกันทุกคนไม่รีบนะขอทีละข้างตอนนี้ทุกคนกดดันเรามากนะคะตอนนี้คิดได้ยังไงคิดจะเอาผีเสื้อเนี่ยเปลี่ยนใจทันไหมเปลี่ยนใจทันไหม
รู้สึกว่า เอาสีส้มเลยไหม ว้าย มีกองเชียร์ค่ะ กองเชียร์พูดจริงหรือเปล่า ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาลงที่หางตานะคะ คิดว่าน่าจะเอาเป็นสีน้ำเงินให้มันแบบว่าเชิดเชิดอะเชิดเชิดเลิศเลิศนี่เอานะ เริ่มมาแล้วค่ะ โครงเริ่มมาแล้ว
โอเคของปูเป้ตามมาแล้วนะคะเป็นเริ่มเป็นลายแล้ว
อุ้ยตาฉันหมดแล้ว
นี่นะคะลายของปูเป้ค่ะขอลงสีก่อนนะจ๊ะในขณะที่เรากำลังดู reference อยู่คุณเข้มหัสวีก็ทวิตเตอร์ขึ้นว่าหิวข้าวจัง <laughs> ขึ้นจริงๆนี่หนูเป็นต่อเป็นผึ้งหรือว่าหนูเป็นผีเสื้อคะเนี่ยแล้วนะคะ
นี่ค่ะการ์ตูนลงตาแล้วเห็นไหมคะ
สุดยอด โอ้คุณจะฟาด glitter แน่นไปไหนอ่ะ
คือ โบกลงไปโบกลงไปเลยค่ะโบกลงไปเลย
โบกโอเค เดี๋ยวรอปูเป้ทาสีอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวกระดิ่งนี้มาอีกแล้วพี่การ์ตูน
มาอีกแล้ว
ก็คือเราจะมี mission special นะคะ
special อีกแล้ว
โอเค เดี๋ยวจะให้เลือกว่าจะเอา A หรือ B
หนูเอา A แล้วกันค่ะ
ปูเป้ A การ์ตูน B นะคะ
ค่ะเอาละ
ในกล่องนี้จะมีอุปกรณ์ เราต้องใช้อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องในการแต่งหน้าด้วย
เปิดเลยนะ
หนึ่ง
โอเค1 2 3ปุ้ง
สองสาม
โอเคอยู่
สีอะไรอะ
สีเหลือง
สีฟ้า
สีเหลืองกับไฮไลท์สีเงินนะคะสี
ปูเป้ของปูเป้รอดนะ
ใช่เหรอสีเหลืองนะที่คิดไว้ในหัวว่าจะทาปากสีอะไรคือหายไปเลยนะขอลองทาเลยแล้วกัน ได้อยู่ กำหน่อยค่ะ
ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้แปลว่าไม่ได้ <laughs> ปังมาก
ของหนูอะสิ ของหนูอะสิ
ปัวมากค่ะขอบคุณนะคะสำหรับ กล่อง mission นะคะ
ถามเจง ถามเจง
เดี๋ยวนะเรารีบทำก่อน ไหนพี่การ์ตูนดูสิ ไหนดูสิ
งั้นเราควรเป็นแบบตาสีฟ้าเพิ่มด้วยดีไหม
ได้นะเพื่อให้แบบว่าอะแดปเตอร์เอ้ยไม่ใช่อะแดปเตอร์ <laughs> adapt เพื่อให้มันเข้ากับสีของเราอะไรเงี้ย
จะลงตาสีฟ้า
มาโควิดแล้วเหรออย่างแรกเลยใช่ไหมที่จะทำถ้าเปิดแล้วก็ไปเที่ยวทะเลค่ะ
มาโควิดแล้ว
หิวมาก
แต่งหน้าแบบนี้ไหม
จะดีเหรอ
ไม่ดีกว่าค่ะไม่ดีกว่าค่ะ
แต่ง ทั้งใบหน้าถ้าให้เลือกนะพี่การ์ตูนเลือกอะไร
หมายถึงเลือกเหรอ
ทั้งใบหน้าห่วงอะไรมากที่สุดดีกว่า
ห่วงเหรอห่วงดั้งค่ะ ห่วงจมูก
เออหนูห่วงคิ้วมากที่สุดเลย
อ้าวเหรอทำไมอ่ะ
ต่อให้เราล้างหน้าทั้งหมดอะหน้าเรามันก็ยังแบบยังมีอะไรอยู่อะหน้ามันยังดูมีมิติอยู่มันก็เลยคือสิ่งที่ห่วงที่สุดเยลโล่
อันนี้คือขายขำใช่ปะไม่ได้โอสวยใช่
ก็เริ่มจะขายขำแล้วเหมือนกัน
ตอนนี้นะคะกำลังกรีดอายไลเนอร์ค่ะที่เป็นสีฟ้าเพราะว่า mission พิเศษของเรานั้นเราได้ปากสีฟ้ามา เราก็เลยต้อง เราก็เลย <laughs> ลิ้นพันไปหมด เราก็เลยจะต้องทาสีตาให้มันแบบรับกับสีปากนิดนึงซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเข้ากันไหมแต่ก็ทำไปก่อน
คือตอนนี้ปูเป้กำลังลงสีให้เหมือนข้างนี้ค่ะพอลงเสร็จแล้วนะคะเราจะมาเก็บรายละเอียดแล้วก็เริ่มลง glitter แล้วก็ตกแต่งแล้วค่ะ เอาละค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย
เอาละค่ะเสร็จแล้วค่ะ ลุคของเราวันนี้ โอ้โห น้องผีเสื้อน้อย
คือกาแล็กซี่น้อย
<laughs> เราก็ได้ทำ mission พิเศษที่เขาให้มา เราก็ได้ทาเรียบร้อยแล้วนะคะ สีปาก
ใช่ค่ะ
สีฟ้า
แล้วก็ของปูเป้มี ไฮไลท์แล้วก็ลิปสีเหลืองค่ะ นี่ลิปสีทองนะคะ ทาแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่แล้วก็ตกแต่งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเหลือ finish look เนาะทำผมแล้วก็ใส่ชุด
ใช่ทำผมใส่ชุด
แฟนๆ นะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะว่าชอบลุคผีเสื้อน้อยหรือเปล่า
ลุคไหนอะ ชอบลุคผีเสื้อน้อยหรือว่าชอบลุคมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาวหลุดเข้ามาค่ะ
ใช่หรือว่าใคร <laughs> กาแล็กซี่
อ๋อกาแล็กซี่กาแล็กซี่
หรือว่าใครนะคะที่แบบว่าอยากไปปาร์ตี้ทิปแบบเรานะคะ สามารถแต่งตามได้นะอยู่บ้าน คืออะไรคะ
Mission Special สุดท้ายและอันเนี้ยให้สาวๆเลือก A หรือ B
อุ๊ยอีกแล้วอ่ะ
เมื่อกี้ของปูเป้ A ของพี่การ์ตูน B รอบนี้
สลับกัน
พี่การ์ตูน A ของปูเป้ B แล้วกัน
ได้ค่ะ มาเลย
อ่ะ
A เนี่ยจะต้องใส่ชุดเดินฟิตเฟียส
เอ้า
สวย
ทำไมแกล้งทำไมแกล้งกันนะ
B เนี่ย
อันนี้พี่ตูนถือ
จะต้องใส่ชุดเต้น
หนูต้องเต้นเหรอ โอเคโอเค
เตรียมเพลงไว้อ่ะไหนโชว์ชุดหน่อยแบบ
เหมือนผ้าคลุมแต่ลายผีเสื้อผีเสื้อเลย
โอ้โหสีแบบ เมทัลลิกสุด
แล้วก็มีกางเกงสีดิสโก้
เป็นกาแล็กซี่
กากเพชร
กาแล็กซี่ของจริงค่ะ
ชอบ อ่ะ ปูเป้ต้องเต้นเหรอคะ โอเคของปูเป้นะคะ นี่ทำไมไม่ให้กาแล็กซี่เต้นด้วย แล้วปูเป้ก็มีกางเกงแบบว่าวีฟอปมากเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราทั้งสองคนก็ได้ชุดเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วแถมยังได้ภารกิจอีกแต่ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจสุดท้ายกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกๆช่องทางของ Ch7HD เลยนะคะ
ค่ะ ส่วนทาง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้การ์ตูนกับปูเป้ก็ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใส่ชุด แล้วก็ไปเดินแบบกัน
ค่ะส่วนปูเป้ก็ไปเต้นค่ะไปกันค่ะ